มีปัญหาเรื่องยุงไหมเพื่อนๆ ลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าเพื่อนเปิดร้านอาหาร หรือว่าไม่เปิดร้านอาหารก็ได้ แต่อยากจะนั่งสบายๆ โดยที่ยุงไม่กัด ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เครื่องนี้ครับ เครื่องนี้ ผมนำเครื่องนี้มาใช้ได้ประมาณสักปีเศษๆตั้งแต่ผมมาทำสวน เอ่อได้ได้ครึ่งหนึ่ง คือเรามาทำสวนได้สามปีแล้ว แล้วเราอยู่บ้านกลางสวนเลย ตรงนี้ก็กลางสวนเงี้ย ดูดูสิครับ ดูได้ดูภายนอกดูดิมืดตึ๊บไปหมด แล้วยุงมันเยอะมาก แล้วไปเจอเครื่องนี้ ตัดสินใจเอาเครื่องนี้มาใช้ ผลปรากฏว่ามันสบาย ก็เลยมาเล่าประสบการณ์เรื่องยุง ว่าถ้าเพื่อนเพื่อนมีปัญหา ลูกเด็กเล็กแดงมีปัญหา หรือว่าลูกค้ารำคาญกวนใจมานั่งทานอาหารแล้วเจอยุงมากัด มันรำคาญ พอรำคาญแล้วมันเสียอารมณ์ นี่เลยครับ Mosquito เนี่ย Mosquito หรือ Mosquito เนี่ยฮะที่แปลว่ายุงเนี่ย มันเป็นนวัตกรรมนะครับ เป็นนวัตกรรมและข้อดีของมันก็คือมันปลอดภัย หายห่วง ลูกเด็กเล็กแดง คุณลูกค้าที่แพ้ แพ้อะไรครับ แพ้ควัน ควันที่ยากันยุงเห็นไหม ส่วนใหญ่แล้วก็มีปัญหาเรื่องยุงเราก็จะใช้ยากันยุง ใช้สเปรย์ไล่ยุง สเปรย์ฆ่ายุง แต่อันเนี้ยมันปลอดภัย มันเป็นไอหมอก แล้วมันก็ใช้ไฟฟ้าเสียบไป เอาน้ำเติม และน้ำยาหยดไปประมาณสักเจ็ดหยดต่อหนึ่งลิตร มันใช้ได้เป็นปีเลยครับ ถ้าขวดน้ำยาขวดใหญ่ๆ ถ้าขวดเล็กๆหนึ่งใช้ได้อย่างน้อยสักหกเดือนเจ็ดเดือน ผมอย่างเงี้ยฟิวชิวๆตอนเย็นๆ เปิดก็นั่งดูโทรศัพท์นั่งอ่านหนังสือ สบายใจเลยไม่ยุงไม่มียุงมากวนใจเลย และถ้าให้ดีมีพัดลมสักตัวหนึ่ง เป่าไอหมอกเนี้ยครับมันกระจายมันก็จะ cover หรือครอบคลุม area พื้นที่ที่เรานั่งทำกิจกรรมเนี่ย มันเจ๋งมากไอ้เครื่องเนี้ย Mosquito หรือ Mosquito เนี่ยฮะ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ